สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสาคูนึ่งไส้กล้วยกันนะคะ เราจะทำหลายสีค่ะวันนี้เป็นสายรุ้งนะคะ สาคูเราก็จะใช้สีเขียวค่ะ ที่จริงถ้าได้สาคูขาวก็ดีนะ แต่ว่าวันนี้ที่บ้านมีแต่สีเขียวก็จะใช้สีนี้แหละค่ะ ส่วนสีที่จะใช้เราก็จะมีสีส้มนะคะ สีชมพูแล้วก็สีเขียวนี่จะเติมไปอีกหน่อยนึงค่ะ ให้เขาเขียวกว่านี้เนาะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ 200 กรัม เกลือ 1 ช้อนชา สาคู 300 กรัมค่ะ มะพร้าวสำหรับคลุกนะคะ 150 กรัมจ้า กล้วยก็แล้วแต่เลยจ้า ลูกเล็กลูกใหญ่เนาะ แล้วก็กะทิค่ะ 250 กรัมจ้า สาคูเราก็จะล้างน้ำผ่านกระชอนหลายๆน้ำไปเลยค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำสัก 5 นาทีค่ะ สะเด็ดน้ำดีแล้วก็ใส่น้ำตาล เกลือ แล้วก็กะทิลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันดีค่ะ แบ่งเป็น 3 ส่วนค่ะ หยอดสีตามชอบเลยจ้า สีเขียวเขาเขียวอยู่แล้วค่ะ ก็จะใส่หน่อยเดียว แช่ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำออกซับน้ำให้แห้งเลยจ้า ปอกกล้วยเลยจ้า ตรงนี้นะคะยายก็จะตัดออกค่ะ นะตรงตูดเขาตรงนี้เนาะ ด้านนี้ก็จะตัดออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าตัวกล้วยเขาจะงงเขาจะโค้งแบบนี้เนาะ ตัดออกนิดนึงค่ะ ให้เขาตรงเนาะ เหลือไว้ส่วนที่ตรงๆแค่นี้ค่ะ วางกระดาษฟอยล์ลงไปเลยจ้า แล้วก็ตักสาคูใส่สักประมาณช้อนครึ่งค่ะ ช้อนครึ่งถึง2ช้อนเนาะ ความยาวก็เท่ากับกล้วยของเราเลยค่ะ วางกล้วยลงไปเลยจ้า กดๆ นิดนึงให้เขาติดค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ม้วน เสร็จแล้วก็บีบปลายให้แน่นค่ะ แค่นี้นะคะ ห่อเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งไฟแรงจ้า 35 นาทีนะคะ สุกแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ปิดเตาทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ แล้วค่อยเอามาคลุกกับมะพร้าวนะคะ มะพร้าวโรยเกลือนิดหน่อยจ้า แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟสัก 2 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นจ้า เรามาแกะดูสาคูกันจ้า ด้านข้างไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราตัดออกเนาะ นี่เป็นสีสายรุ้งเลยค่ะ เอาไปคลุกในมะพร้าวเลยค่ะ โปะๆ ลงไปเลย อยากให้ติดเยอะๆ ก็โปะๆ ทุบๆ แบบนี้ค่ะ <laughs> ตบๆ แบบนี้ มาตัดและจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า
Die Gibson Brothers, ein bisschen mittrommeln geht, egal wo. Que sera, mi vida. Es ist Viertel nach 9 an diesem Mittwochvormittag hier.
ยายจะตัดชิ้นสักประมาณเซนครึ่งนะคะ
Eine Frage geschickt.
Per Mail an studio@bayern1.de. Ich lese mal vor. Liebe Bayern 1er, letztes Mal bin ich auf der Autobahn A9 Richtung Nürnberg gefahren. Hier bei Ingolstadt sage und schreibe vier dieser braunen Hinweisschilder auf.
Unterrichtungstafeln auch gelockert, nur alle 20 Kilometer so ein Schild stehen, also ein einzelnes. Heute müssen es nur noch
Untersuchungen, ob sich das lohnt, fährt man
จัดเสิร์ฟเลยจ้า สาคูไส้กล้วยสายรุ้งของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หวานหวานมันๆกำลังดีเลยค่ะ สูตรนี้ไม่หวานจนเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ